ปิดฝาถังบ่ได้ ต้องเสียเวลาเวลา รื้อไม้ออกมาใหม่ เพื่อจัดท่อแกนกลางให้ได้ศูนย์ ถึงจะปิดฝาถังได้ ปัญหาเหล่านี้ แก้ได้ เมื่อเพื่อนๆใส่เครื่องมือเหล็กจับท่อแกนกลางอันนี้ นะครับ หน้าตาเหล็กจับท่อแกนกลางนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เพื่อตัดปัญหานะครับ เพราะว่าเวลาเราเรียงไม้นะ เรา เอาฝาถังนะมาปิดมาวัดอยู่เรื่อยไปครับ มันลำบากครับ อันนี้ใส่อันเดียวเลยติดไว้เลย มันมันก็บ่มีปัญหา สวัสดีครับ ผมทวีนะครับ มื้อนี้สิมาประดิษฐ์อัน เครื่องจับท่อแกนกลางนะครับเหล็กจับท่อแกนกลางนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ถังสองร้อยลิตรเก่านะครับ ซื้อมาจากร้านขายของเก่าก็ได้ครับ เลือกเอาถังที่ว่ามันชำรุดหลายๆก็ได้ครับ เฮาตัดเอาแต่เฉพาะอันเหล็กขอบ ปากถังก็ได้ครับ ตัดเอาส่วนที่แข็งแรงนะครับ ที่เป็นหนาๆนะครับ ตัด ตัดออกนะครับ เอาแต่ส่วนนี้ละ นะครับ ตัดออก ตัดพยายามชิดๆเนี่ยนะครับ นะครับ ตัด เฮาก็สิได้เหล็กวงกลมนะครับ นะ เห็นบ่เฮาก็สิได้เหล็กวงกลมนะครับ เป็นแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ลูกหมูนะครับ เจีย เจียคมมันออกนะครับ ย่านมันบาดมือนะครับ เวลาเฮาไปใส่งาน นะครับ นะครับ เจียออก หลังจากนั้นนะครับ ให้เฮาตัดนะครับ ใส่ลูกหมูตัด ตัดให้มันขาดเลยครับ เพื่อเพื่อเฮาสิได้ดัดเข้าไป ในถังใดนะครับ เพราะว่าเฮาสิ เอาเอาไว้ในขอบถังด้านในนะครับ เพื่อนๆคงสินึกออกนะครับ อันนี้มันใหญ่อยู่แม่นบ่ครับ ถ้าเฮาตัดมันก็สิน้อยลง แล้วเฮาก็ ตัดส่วนที่มันเกินออกนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวนำเอาไป ประกอบนะครับ นะครับ เห็นบ่ เฮาประกอบเสร็จแล้วเฮาเอาใส่ด้านในเด้อครับ ส่วนที่เกินมาเฮาตัดออกเลยครับ ตัดหัวมันออกเลย แล้วเฮาก็ได้ชิดกันพอดีนะครับ อย่าเอาว่างเทิงฝาหรือว่าอย่าเอาว่างไว้นอกนะครับ ให้เอา เอาชิดขอบในนะครับ ให้มันติดกับ ถังนะครับ อย่าให้มัน อันนั้นนะครับ อย่าให้มันโค้งเคร่งนะครับ ให้มันแน่นเปี้ยเลยนะครับ ติดฝาถังเลย นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เอาเครื่องมาเชื่อมประกอบนะครับ ให้มันติด ติดกันนะครับ เป็นวงกลมนะครับ แล้วเราก็สิได้ถอดออกนะครับ อันนี้คือวัดนะครับเราวัดให้ได้ขนาดก่อนนะครับ เพื่อนๆเราบ่ได้เชื่อมติดเด้อเด้อ เราวัดได้ขนาด พอดีนะครับ กับขอบถังข้างด้านในนะครับ ผมอธิบายแบบนี้คงสิเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาออกมา เอาออกมาปรับแต่งครับ นะครับ เพื่อนๆ เราเอาออกมา ผมอธิบายแบบนี้เข้าใจบ่น้อครับ คงสิเข้าใจเด้อ นะครับ เนี่ย เอาออกมา หลังจากที่ว่าเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเราก็แกะออกมาได้นะครับเห็นบ่ เนี่ยสีให้มันสีขับๆแน่เด้อครับ อย่าให้มันหลวม ถ้าหลวมมันสิ เฮ็ดให้ท่อเอ็นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวยันตัวบังคับนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งใส่ลูกหมูเจียออก ผมเฮ็ดไปตามขั้นตอนนะครับ เพื่อนๆเบิ่งดีๆนะครับ ถ้าได้เครื่องมือชนิดนี้นะครับ เราบ่ต้อง พะวงกับว่า ท่อแกนกลางเราสิอัน โอนเอียนไปทางใดนะครับ โอนเอ็นนะครับ เพราะว่า เวลาเราเลี้ยงไม้นะบางเทื่อเลี้ยงจนเพลินนะครับ เอาฝาถังปิดอยู่ ได้ระดับเช็คสองเทื่อสามเทื่อบางเทื่อ เรา ปิดฝาถังแล้วก็เอาออกจั่งซี้นะครับ ผมก็เลยตัดปัญหานะครับ คิดค้นอุปกรณ์นี้ขึ้นมา แต่ว่าถ้าเกิดไผคิดค้นได้แล้วก็ หรือว่าเป็นแบบเดียวกันนี่ก็ผม ก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าผม มีปัญหาหลายกับอันการจัดไม้ใส่เตานี่ครับ ถ้าว่าไผคิดค้นได้แบบนี้ก็ผม ก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าผมคิดไปตามความคิดของผมนะครับ เพราะว่า มันมีปัญหาหลายครับ เวลาผมเลี้ยงไม้นะ ขี้คร้านเอาฝาถังมาทาบว่างั้นเถอะ นะครับ ผมก็เลยเฮ็ดจั่งใดน้อวะสิได้ ให้มันบ่ต้องใส่ฝาถังนะครับ ผมก็เลยคิดค้นอุปกรณ์นี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นที่เรา แต่งดีๆแล้วเราก็เอาลูกหมูเลยล่ะเจียนะครับ นึกออกบ่ เจียให้มันสวยงามแบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆเจียออกเด้อ เจียให้มันเรียบร้อย มองคมมองหยังนะครับ เจียออกเฮ็ดง่ายๆนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์จีนี่รับรอง บ่ต้องห่วงครับท่อแกนกลางเฮานี่อยู่เป๊ะเลย วิธีใช้งานนี่บ่แม่นว่าเอาเอาไว้นะครับ ต้องถอดออกนะครับ เวลาเฮาปิดฝานะครับ นึกออกบ่เวลาเฮา เฮาเรียงไม้เต็มแม่นเปี้ยเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็สิอยู่ตรงกลางเลยท่อนะบ่ขยับไปได้เพราะว่าเฮายึดกับ อุปกรณ์นี้ไว้แล้วนะครับ เนี่ย แล้วเฮาก็ถอดออกหลังจากถอดเฮาก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวผมสิสาธิตให้เบิ่ง ถ่ายคลิปนะครับ หลังจากเฮ็ดอุปกรณ์นี้เสร็จแล้วนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ตามขั้นตอนผมนะครับ เฮ็ดง่ายนะครับ เนี่ย เจียเจีย ผมพยายามบ่ตัดต่อหลายนะครับ เพราะว่า ย่านเพื่อนๆบ่เข้าใจ เนี่ย อันนี้คือ วงกลมนะครับ ที่ว่าเฮา ยึดขอบเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับใส่เหล็กตันนะครับ สี่เหลี่ยมก็ได้ครับเนี่ย เป็นเหล็กตันนะครับเราก็เอามางอ เป็นวงกลมนะครับ เอามาดัดเป็นวงกลมนะครับ เนี่ย เหล็กตันนะครับสี่หุ่นก็ได้ครับ แข็งแรงดีนะครับ เอาใหญ่ๆไว้ก่อน นะพอพอ พอดัดได้วงกลมเสร็จเขาก็มาแต่งเห็นว่าเอาเครื่องเชื่อมมาเชื่อม แต่งให้มันดีนะครับ เนี่ย นะครับ นึกออกบ่ครับนี่ เฮ็ดได้นะครับ เนี่ย เนี่ยก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ วงกลมเลยนะครับ บ่ต้อง ขนาดนะเฮาเอาท่อแกนกลางวัดเลยนะครับ เนี่ยเห็นบ่ เฮาสิเอานี่ไปซุบซุบ ซุบอันใส่ กับ นั่นละท่อแกนกลางที่ว่าเฮามีปัญหาว่ามันโอนเอ็นนะครับ เนี่ย นึกภาพออกนะครับนี่ นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่เห็นบ่ให้มันรวมๆแบบนี้ครับ แต่ว่าอย่าให้มันรวมหลายนะครับ ถ้ารวมหลายนี่ ท่อแกนกลางเฮามีปัญหาอีก มันโอนเอ็นได้ตามที่ว่ามันหลวมนะครับ เอามันเป๊ะเลยแน่นๆไว้เป็นดีครับ นี่เห็นบ่ เห็นบ่เหล็กเหล็กกลมๆเฮามาซุบใส่แบบนี้นะครับ เราเหล็กอัน วงกลมใหญ่ๆที่เฮาตัดปากท่อเฮาก็ เอาชิดขอบนะครับแล้วเฮาก็เชื่อมเชื่อมเป็นตัว เราเฮาก็ไปหาเหล็กอันสี่หุ่นแล้วก็ได้ครับ เอาสี่หุ่นขึ้นไปเด้อครับ มันยังได้แข็งแรง เอาหนาๆแน่อย่าเอาน้อยๆถ้าน้อยๆมัน คดง่ายครับเนี่ย เอามาค้ำครับ เฮามาเชื่อมกับอันเหล็กกลมๆที่เฮาเฮ็ดวังหันนี่นึกออกบ่ครับเฮามาซุบไว้ แล้วเฮาก็เชื่อมครับ หัวท้ายเห็นบ่เนี่ย นะครับ เห็นบ่ เฮาใส่ประมาณสี่เซนนะครับ นี่ สี่เซน นี่สี่เซนเชื่อมติดกัน ส้นกันนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามส้นส้นกันหนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซนนะครับสี่เซนพอดีนะครับอย่าเอาทีหลายเพราะว่าทีหลายเฮายัดไม้ฟืนบ่สะดวกอีกครับ ลำบากเฮาอีกนะครับเนี่ย เนี่ยครับมันก็สิได้โตค้ำนะครับนี่ แน่นเปี้ยเลยนะครับอย่าเอารวมๆนะครับถ้ารวมๆเดี๋ยวท่อเฮามีปัญหาอีก เอายัดยัดแน่นๆอย่าให้มัน เอียงได้นะครับให้มันเป๊ะเลย นะครับเนี่ย เชื่อมปั๊บนี่ครับนึกออกนะครับ เนี่ย นะครับยกออกเนี่ย เดี๋ยวฝาถังมาทาเบิ้งครับได้ระยะบ่เฮาเชื่อมเนี่ยบางเทื่อเฮาเชื่อมบ่ได้ย่านมัน กินซ้ายกินขวาอีกนะครับนี่มั่นใจได้เป๊ะเฮาก็เอามาเลย ยกออกมาแต่งใหม่บัดนี้ เห็นบ่แน่นๆครับแบบนี้เลยเฮาก็สิได้แบบ เครื่องมือจับท่อแกนกลางนะครับเนี่ย หลังจากนั้นเฮาก็เอามา แต่งขัดเกลาให้มันดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสิพ่นสีก็ได้นะครับก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับพ่นสี ให้มันดู ใหม่แล้วก็ น่าใช้แล้วก็นั่นครับ ผมบ่มีเวลาพ่นผมก็ใส่ลูกหมูเจียซะก่อนนะครับเนี่ย ผมฝากเฮ็ดคลิปมาให้เพื่อนๆเบิ่ง นึกออกพอดีนะครับ เนี่ยก็เลยมีเรื่องได้เฮ็ดมีประโยชน์ให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ครับคือหน้าตาเด้อครับ เนี่ย อันนี้เอาออกเอาเข้านะครับบ่แม่นเอาเวลาเผาเอาเข้าไปข้างในบ่ได้นะครับเอาออกมาเวลาเฮา เรียงฟืนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับนี่ นะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ปั๊บเอาใส่แบบนี้เลยครับสิได้พอดีเป๊ะนะครับเนี่ยเห็นบ่ สมมุติว่าเฮาก็เรียงฟืนไปเลยครับเรียงไม้ใส่เตานะครับเนี่ยผมสิปิดให้เบิ่งนะครับเนี่ยปิดได้เป๊ะเห็นบ่ นี่ปิดปั๊บ ขั้นตอนนี้ปั๊บ เฮาก็เอาฟืนใส่เลยนะครับ ฟืนใส่เตาเฮาเลยตามปกตินะครับ ฟืนยัดใส่เลยนะครับเนี่ย อันนี้ผมยัดใส่ก่อนหน้านี้แล้วผมว่าสิเผา ถ่านบัดนี้ผมคิดค้นวิธีเครื่องมือนี่ผมก็เลยเฮ็ดรื้อออกใหม่มาให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ครับ ยัดสมมุติว่าเฮายัดเตาเสร็จแล้วแม่นบ่ครับนี่ มันก็สิได้แน่นแบบนี้ครับ นะท่อแกนกลางเฮาบ่เอ็นเด้เพราะว่าเฮามีตัวบังคับแล้วปั๊บเฮาก็เอาออกบัดนี้ แล้วทีนี้เฮาพร้อมเผาแม่นบ่ เฮาก็เอาดินเหนียวดินหยังปิดฝาท่อเฮา ขอบถังเฮาก็ปิดบัดนี้เนี่ยเห็นบ่ มันก็สิปิดได้สำบายเห็นบ่นะครับ เนี่ยคือประโยชน์ของเขานะครับเฮาบ่ต้องเอาฝาถังมาเที่ยวเปิดเที่ยวขึ้นเที่ยวปิดอยู่แบบนี้หลายรอบนะครับ ผมเคยแล้วเอาฝาถังนี่แหละครับมาวัด สองรอบสามรอบเรื่องเทื่อเพิ่นนะครับยัดไม้เข้าไปยัดไม้เข้าไปอ้าวบ่ได้อีกละแต่อันนี้ มันติดอยู่นี่เลยนะครับติดอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยเห็นบ่ อุปกรณ์เฮานี่นะครับ เพื่อนเพื่อนเฮ็ดนำได้ครับง่ายๆเชื่อมเหล็กตัดเหล็กแน่แค่นี้นะครับ เนี่ย สุดยอดเลยคุณภาพ ดีนะครับ แก้ปัญหาครับเนี่ยแก้ปัญหาได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ นะครับ นะครับแก้ปัญหาได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ กดเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ แล้วก็ซอยกดติดตามหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจของผมนะครับ นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาเด้อถ้าบ่เข้าใจเด้อครับ บ่เข้าใจตรงใดหม่องใด หรือว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ นะครับท้ายคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สุขสำบายสุขผู้สุขคนนะครับ สวัสดีนะครับ